ก่อนถูกหวยเห็นบอกว่าเป็นหนี้เยอะเลย
คือก่อนก่อนหน้านี้เราก็ดำเนินธุรกิจปกตินะครับก็เป็นคนที่ว่ามีฐานะค่อนข้างจะปานปานกลางไม่ไม่ถึงขนาดร่ำรวยแต่ว่าจะมีความสามารถด้านนี้หนึ่งด้านเกี่ยวกับพวกไฟฟ้า ผมก็เป็นผู้ผลิตพวกอุปกรณ์เครื่องสักนะฮะส่งต่างประเทศด้วย
เครื่องสัก
เครื่องสักลายนะครับ
สักลายตามตามร่างกายอืม
ครับผม เราก็แบบว่าผลิตแล้วก็ขายไปแล้วก็เอาทุนมาผลิตเรื่อยๆก็ผ่อนบ้านกับธนาคารก็สองหลัง
อืม
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ามันมีมีร้านที่เขาจะเซ้งเราก็เลยอยากจะเซ้งตัวนี้เราก็เลยไปกู้เข้ามาแต่เป็นกู้เป็นการกู้นอกระบบ
อืม
เป็นเป็นการกู้นอกระบบเพราะว่าตัวเองไม่ไม่ไม่มีไม่มีเครดิตเกี่ยวกับธนาคาร
อู้ ครับ
ครับผมก็เลยไปกู้นอกระบบมาก้อนหนึ่งนะครับก็เสียดอกเบี้ยร้อยร้อยละสิบร้อยละสิบต่อเดือน ครับผมก็ก็หนักอยู่
ร้อยละสิบต่อเดือนมหาศาลนะฮะเอาหนักหนักมากครับครับ
ก็หนักอยู่ครับผม หนักอยู่จนจนมาถึงถึงระยะเวลาที่ว่ามันมีมันมีธุรกิจเราเริ่มเริ่มแย่เราก็คิดว่าเราไม่ไหวละ คิดว่าเราแบบว่าเราเราผ่อนมาเป็นปีแล้วเสียเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยเรายืมมาหกแสนเนี่ยเดี๋ยวดอกเบี้ยไปร่วมล้านแล้ว
ยังไม่ถึงเงินต้นเลย
ยังไม่ถึงเงินต้นเลยครับ
โอ้ยอ่ะ
ก็เลย ตัดสินใจแบบมีเงินก้อนสุดท้ายเราก็หวังว่าจะจะรวยตอนนั้นก็คือทางรวยเราเนี่ยก็มีทางเดียวก็คือต้องซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวย
อืม
ครับผม
อืมทำไมถึงคิดว่าการซื้อลอตเตอรี่การซื้อหวยจะเป็นทางทางรอดของเราได้
คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยชีวิตของผมเนี่ยมันจะเป็นผกผันเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับหวยพวกลอตเตอรี่เพราะมีคนเขามาดูดวงเราดูดวงผมว่าผมเนี่ยจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงสองครั้ง
เอ้ยอ่ะจริงเหรอ
ครับผมถึงถึงเราเอ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่ามัน
เดี๋ยวนะ
ขอให้ได้สักครั้งหนึ่งก่อน
อ่ะเอาเป็นว่าหมอดู
ครับผม
บอกว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองครั้ง
ใช่เป็นเป็นหมอดูชื่อดังสองท่านด้วย
อืมโอ้พูดตรงกันด้วย
พูดตรงกันเพราะก่อนหน้าที่ผมจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมก็เคยถูกรางวัลที่สี่ด้วยนะรางวัลที่สามก็เคยถูก
อ๋อ
ครับผม
ถูกมาเป็นระยะระยะบ้างแล้ว
ใช่ใช่เป็นเป็นครั้งเป็นแบบว่าครึ่งปีปีหนึ่งก็ถูกฮะ
เอ่อเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจ
ใช่ครับผม
คราวนี้ทุ่มเลยอ
ครับผมก็ตัดสินใจก็เลยมีเงินวันนั้นอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
ืม อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับ
เอาวันซื้อก่อน
ครับผม
อ่าวันที่ไปซื้อเนี่ยตอนนั้นไปเล็งอะไรไว้
ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยผมผมไม่ได้ไปซื้อจะมีคนที่ขายประจำอยู่แล้วเนี่ย มาขายให้เขาก็จะมาขายที่ร้าน
คนขายลอตเตอรี่ก็เอาลอตเตอรี่มาให้เราเลือก
อ่าก็ลอตเตอรี่มาให้มาดูปึ้งหนึ่งเราก็เลือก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 เสร็จเอ่อก่อนหน้านั้นคือหมอดูจะให้ซื้อเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ผมก็เลยซื้อเจ็ดสี่หนึ่งแล้วทีนี้มันมีอยู่เจ็ดสี่หกนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของแฟนไม่ไม่เอาเสร็จลูกสาวเขาก็ร้องอยากจะได้ก็เลยซื้อมาด้วยอ่ะ แต่ว่าคือคือคนนี้ที่มาขายผมประจำเนี่ยเขาจะมีเครดิตให้เดี๋ยวหวยออกก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเงินอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าผมซื้อประจำ
อืม
ซื้อทุกงวดคือเหมือนเหมือนซื้อหลายเจ้าหลายหลายเจ้าอะฮะเราก็ลืมมั่ง
อืม
ว่าเราซื้อจากเจ้าไหนกันแน่ที่เราซื้อประจำก็จะมีอยู่สามเจ้า
อืม
งวดนั้นหยิบมาของเจ้าเนี้ยน่าจะสี่ชุด
สี่ชุดอืม
หมอดูบอกว่าคุณไม่ต้องไปซื้อเป็นเป็นใบเลยไม่ไม่มีดวง
ให้
คุณต้องซื้อเป็นชุดเท่านั้น
โอ้โหต้องซื้อเยอะลงต้องลงทุนเยอะเอาว่างั้นน่ะ
เพราะว่าผมจะไม่มีลาภก้อนเล็กจะเป็นลาภลาภลาภก้อนใหญ่เลย
โอ้โหทำไมดีอะไรกันนะป่านนี้นะเออ
ครับผม ก็เลยซื้อแต่ห้าใบสิบใบห้าใบสิบใบอยู่ตรงนี้
ห้าใบสิบใบในสมัยก่อนหนึ่งใบคือเขาเรียกหนึ่งคู่นะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมมีทั้งหมดห้าคู่
ห้าคู่
ห้าคู่ขั้นต่ำที่ว่าผมซื้อเนี่ยผมจะซื้อห้าคู่สิบคู่
อืม
ครับผมก็คือเริ่มต้นมันก็ยี่สิบล้าน
อืมถ้าถูก
ยี่สิบล้านถ้าถูกได้ยี่สิบล้าน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือห้าคู่นั่นแหละชุดนั้นนั้น
ครับผม
จะรับเลยยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านผมก็ไปที่กองฉลากในในวันที่หวยออกนะก็ไปลุ้น
อืม อืม
ก็พอรางวัลที่หนึ่งออกมาประกาศเป็นเลขท้ายตัวหน้าผมจำไม่ได้ว่าเลขอะไร
อืม
เลขท้ายมันลงท้ายด้วยเจ็ดสี่หกหยิบลอตเตอรี่ชุดแรกออกมาเลยมาดู มาตรวจเอ้ย เจ็ดสี่หนึ่งเอ้ยเจ็ดสี่หกเอ้าปรากฏว่ามันตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่ง
ข้างหน้าด้วย
ครับผม
เฮ้ยจริงๆด้วย
ครับผมเป็นไปได้คนมาแห่มาขอถ่ายลงถ่ายรูปกัน
อืม
ครับผม
เอาล่ะ
ครับ
เราก็เช็คเช็คไปเช็คมาตรงจริงๆเลยนะฮะ
ครับผมแต่ว่ายังไม่รู้เรื่องเรื่องเรื่องไอ้ที่ว่าถูกแจ็คพอตยังไม่รู้
อ่า
ยังไม่รู้ครับ
มันมันอย่างเงี้ยฮะห้าคู่มาเนี่ยถ้าถูกอย่างที่คุณเอกว่าตอนนั้นก็คือยี่สิบล้านได้แน่นอนแล้วแต่ยังไม่รู้ว่ามันยังมีซ่อนอยู่อีกยี่สิบกว่าล้าน
ครับผม
ที่ตามมาด้วยเขาเรียกว่าถูกสามเด้งนะฮะอันนี้คือรู้และเด้งที่หนึ่ง อีกสองเด้งยังไม่รู้
ครับผม
อืมเราขอลอตเตอรี่เลยครับเนี่ยฮะคุณเอกก็ใส่กรอบไว้เลยนะฮะตอนนั้นประมาณวันงวดวันที่อะไรจำได้ไหมฮะ
ก็คือปีปีห้าสี่นะ
เอาละครับนี่คือลอตเตอรี่นะฮะที่ถูกไปแล้วโดยที่ยังไม่รู้ว่ามีแจ็คพอตอยู่นั้นเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะฮะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับสิบปีที่แล้วนะฮะเลขที่ออก สี่แปดหนึ่งเจ็ดสี่หก เนี่ยฮะ ใช่เลยนะฮะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตรงใช่เลยเรียบร้อยแล้วก็มาเนี่ยฮะเราดูนะฮะห้าชุดตรงนี้ก็คือเราดูนะมันจะมีเลขอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยสิบใบใช่ไหมสิบใบนะฮะก็คือห้าคู่นี่นะฮะแต่ทีนี้
ห้าคู่ครับผม
ไอ้ยี่สิบล้านเนี่ยห้าห้าใบเนี่ยยี่สิบล้านเนี่ยได้แล้ว
ครับ
ไปรู้อีกทีตอนไหนว่าเฮ้ยได้แจ็คพอตด้วยตอนนั้นมีแจ็คพอตนะฮะ
ก็คือ มีมีแจ็คพอตยี่สิบล้านครับผม
อืมไปรู้เอาตอนไหน
ไปรู้ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าครับ
นี่ครับชุดหกสิบสองใบนี้ใบเดียว
ยี่สิบล้านครับผม
บวกไปอีกยี่สิบล้านนะฮะ
ครับผม สี่สิบล้านแล้ว
ยังไม่รู้ยังไม่จบนะฮะ
ครับผม
ยังมีอีกสองล้านอีกสองล้านมาจากไหนครับ
ก็คือไปไปขึ้นเงินที่กองฉลากผมก็ก็ไปนั่งนั่งเข้าแถวปกตินะฮะที่ว่าเขาเขาขึ้นเงินพวก
นี่คือวันรุ่งขึ้น
อาวันรุ่งขึ้นผมไปแต่เช้าเลยเขาก็บอกว่าคุณรู้เปล่าว่าเนี่ยคุณคุณมีรางวัลพิเศษด้วยนะคุณซื้อการกุศล
อืม
เป็นลอตเตอรี่การกุศลอยู่สองใบ
<laughs> ในนี้มีอีกสองใบ
ครับผม
อะไรนะการกุศลอันไหน
เป็นลอตเตอรี่การกุศลผมไม่แน่ใจว่าชุดไหนนะฮะเป็นลอตเตอรี่การกุศลก็จะเขียนว่าการกุศล
อ่า
ฮะอีกสองใบก็คือได้เพิ่มมาอีกสองล้าน
เบ็ดเสร็จก็คือสี่สิบสองล้านโอ้โหกระโดดชนเพดานเลยผม
สี่สิบสองล้านครับผม ครับผม
ถ้าเป็นผมนะ
ครับ